สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันในวันอาทิตย์นะครับที่ 23 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างหลังบ้านสวนเล็กๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็อุปกรณ์ทำสวนของผมครับเนี่ย ก็น้ำเต็มนะฮะเนี่ย ฝนตกหนักเลยครับเมื่อคืน สังเกตดูข้างล่างครับเนี่ยน้ำ นองเลยฮะเนี่ย นะครับ นี่ฮะ เนี่ยทำให้สดชื่นครับ ท่านผู้ชมดูแคขาวนะฮะ3ต้นเนี่ยครับ ปลูกที่หลังนะครับเนี่ยนะครับ ก็โตครับโตมาก ตอนช่วงเย็นก็จะได้ร่มเงาตรงนี้นะครับ เป็นที่นั่งเล่นได้เลยนะครับ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนี้ <laughs> มันแฉะครับท่านผู้ชมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทนะฮะ ต้นนี้ก็จะเป็น ต้น ฝรั่งกิมจูนะครับตอนนี้ก็ เริ่มผลนะครับผลแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ ใส่ถุงพลาสติกนะครับห่อไว้นะครับกันแมลงกัน หนอนนะครับ แล้วก็จะมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมก็โตนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึงนะครับ พอดีมันแฉะมากครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไก่นะฮะไก่ของ พ่อเคยเลี้ยงไว้นะครับ ครับ ก็ปลูกหญ้าแฝกด้วยครับเนี่ยป้องกันดิน พังนะครับ นี่ครับชุ่มชื้นครับก็ปลูกแฝกก็ทำเป็นหลุมเล็กๆนะครับไว้ ให้น้ำมันขังอยู่นะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะ นะครับ สดชื่นนะฮะช่วงเช้านะครับเมื่อคืนตกทั้งคืนเลยครับ นะครับน้ำก็จะขังไว้นะครับ ใต้น้ำก็สดชื่นนะครับ ตรงนี้สามารถเดินได้นะครับพอดี ใส่หินนะครับ นี่ก็สดชื่นนะครับ นี่อันนี้ก็ต้นดอกรักนะครับเนี่ยยามเช้าสดชื่นมากดอกรัก ท่านผู้ชมดูนี่ นะครับ อันนี้แคเกิดเองนะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ โอเคนะครับ ก็ชุ่มชื่นสดชื่นขึ้นนะครับ ในสวนครับต้นไม้ก็โตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ นะครับนี่ อันนี้ลำไยนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ได้เดินไปดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังมันแฉะครับก็เลยไม่ได้พาทุกท่านเดินชม นะครับ ก็ แบบนี้นะครับก็สามารถเอาไปปรับใช้ที่สวนของท่านได้นะครับ <laughs> เผื่อว่าท่านมีพื้นที่เล็กน้อยก็สามารถปลูกต้นไม้นะครับ สร้าง พื้นที่สีเขียวให้เรานะครับ แล้วก็ทำ สวนเล็กๆนะครับไว้ ใช้ประโยชน์ของเราเองนะครับ ในครัวเรือนอย่างเช่นปลูกผัก สวนครัวหรือปลูก ฝรั่งปลูกมะม่วงไว้ทานเองนะครับ ปลอดสารพิษด้วยนะครับ โอเคครับ ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ